บันทึกเทปโทรทัศน์ครับ
โอ้ยปื้อ
คู่เลยเป็นไง
กัดคู่ครับกัดคู่ ปลาอุ้ยครับ
โอ้ ยเอาจะต่อจ้อก่อนอย่าอย่าอย่า
ปลาอุ้ยไปหนึ่งปลาอุ้ยไปหนึ่ง
อย่าอย่าอย่า
อุ้ยไปหนึ่งโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮียใจเย็น
เหี้ยขาดเลย
ขาดครับขาดครับคันเสียขาดครับ เสียเบสคันเสียเบสขาดครับ อึ๊บอ่าไปครับบันทึกเทปโทรทัศน์ โอ้ยกุเราควายครับ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว งามงามงาม
กุเราควายมาแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหนะระวัง
เฮ้ยงาม
เฮ้ยสนุกเป็นตัวอะไรวะ
งาม วิ่ง
กุเราควายครับ
โอ้โหอะไรของเอ็งเนี่ยมัน
ขาดบึ๋ง
ขาด
ขาดเด้งบึ้ง
อืม
ไปเอาปลาอะไรมาครับ
โทษนะครับโทษนะครับ
ฮะ เอาปลาอะไรมามือมือมือ โอ้โห
เหี้ยเอาขาดเว้ย
เหลี่ยมเมื่อกี้เลยเนี่ยนั่นแหละเหลี่ยมนั้นเหลี่ยมเดียวเลยไม่เหลี่ยมอื่นไม่มีแล้ว
อืม ไม่มีไม่มีประสาทแล้ว
ไอปลาเวนนี่ก็แดกอยู่ตรงนั้นที่เดียวแหละมัน เหลี่ยมอื่นมันไม่กินไงใช่ป่ะ
อืม
เหลี่ยมแม่งนั่นแหละ มาร์กแม่งไว้ตรงนั้น
ก็ต้องเสี่ยงหน่อย
ต้องเสี่ยงนิดนึง
อืมโบราณเขาว่าอยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือ
อืมจัดไปครับ
ไหนยายโชว์หน่อย โชว์หน่อยนี่โอ
โอ้โหเห้ยื่อให้เบ็ด
ย เบ็ด
เบ็ดสายเก่ง
เป็นไง
เข้าสิแม่งแดกจะ
โอ้ผู้ไง
มันกินตรงหมึกอ่ะ
ผู้ ผู้หมึกไงก็
เอาจริงมันกินตรงหมึกจริงเห็นไหม
เนี่ยไอ้นะอันนี้จับเกี่ยวปากหรือเปล่า
ทุกทุกแหม
ไม่จับเกี่ยวปากหรือเปล่าโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ตายแล้วเสียเบสโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ตายแล้ว
อะไรเนี่ย เฮ้ย ตายแล้วเสียเบส
โอ้ตายแล้ว
อ่อนเกิน
โอ้ตายแล้ว
กระโดด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอีกเมื่อเมื่อเช้า เมื่อเช้าเฮียโด่งเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ หาของเล่นอีกแล้วครับ เฮียบอกว่าปลามันกัดดีใช่ไหมบาย บายโอ
อุ้ย้ เราทีสองตัวแล้ว
ย กูเราทีสองตัวเลย
เอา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 สวิงวิ่งวิ่งวิ่ง เราแม่งที
กูเราแบกแดกทีสองตัวเลยเอาเอากินเหมือนกันเอาเละเทะ
เอาชิบหายแล้วเอา
แล้วสวิงอยู่ไหนอะสวิงอะ
ยกแม่งเลยมาต้องวิ่งแล้ว
เออยกแม่งเลยนี่โอ้ยกูเราซ้อนกูเราแหวนเอาเอาเสียก็โดนนะเสียก็โดน เสียก็โดนเสียก็โดนเละเทะเลยแต่เละเทะอีกเนี้ย
เอาละ
ไหนเสียดูว้ายดูเว้ยตัวมาเริ่มเลยจัด
กูตกกูเราตกยูเว่ได้ไงวะ
คันเป็นเกือบหลุดมือ
เอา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 
ก็บอกแล้วว่าปลากัดดี ก็บอกอยู่ว่าปลากัดดี
เอาแล้วกูเราใครนี่มึงตกกัน
เละเทะแล้วก็บอกแล้วว่าปลากัดดี
ตกกันขี้แตกขี้แตละมึง แม่งแดกแดกขี้สองตัวไอ้สัส
อื้อ
อ๋อนี่ไอไอไอตรงแรกที่ที่ผมจิ๊กได้ตัวใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
น่ะสอนแล้วสอนแล้วเจออีกแล้ว
ตรงนี้แหละ โดนสัตว์เละ
เจออีกแล้ว
เละ เละ
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
เละเก๋าเก๋าไม่เก๋าก็
สัตว์ ไม่เก๋าไม่เก๋าไอ้เหี้ย
คางคางปาน
ข้างกะเพรา
ข้างกะเพราวะเนี่ยไอ้สัตว์ ข้างกะเพราอีกแล้วไอ้สัตว์ยูเว่ไอ้เหี้ย
ต้มต้มเค็มแดกแม่งเลย
สวิงนี่
ดูเลยดูดูเสียเขาทำเลย
ดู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 
เสีย ทำอะไร
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
มันติดกองหรือเปล่าวะ
เหยียบคลัตช์มั้ง
ดู
ฮะ
ดูดู
ดูเขาทำดู
เดี๋ยวเหี้ยนี่เบรกตึงเลยเนี่ย
ดู
ดูเขาทำเอาปล่อยเมื่อกี้ก็อย่างนี้นะปล่อยไปตัวหนึ่ง
ดูก็ถาม
แล้วนี่จะปล่อยอีกตัวหนึ่งนะใจเย็นนะให้หวานอีกนิดได้ไหม
เคยเจอได้
ไม่ได้แล้ว
อือหือ
จะหวานมานี่เดี๋ยวแม่ขมูดเข้ากอง
แม่งมุดเข้ารูไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวมันจะหลุดแบบตัวเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เสียดาย
เดี๋ยวมันจะกลับเข้า
ถ้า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 เป็นกุเราก็ต้องมีไซส์สองสามโลอ่ะ
เออ
กุเราควายอ่ะ
เฮ้ยมันต้องมีต้องมี น่ะน่ะมันก็ทำเสียวตลอด
เสียเสียเสียก็หัวชิบหายเลยปั๊มอย่างเดียวเลยเฮีย
ปั๊มบ้าอะไร
เบ็ดผูก
เสียว
เบ็ดผูกกลางด้วย เฮียผมวานเอื้อมหยิบสวิงให้หน่อยดิตูดตรงตูดเฮียน่ะ
เดี๋ยวได้ได้ได้เลยได้เลย
ไม่เห็นหน้าแม่งเลยเนี่ย
ตรงตูดเฮีย
จัดเด็
ตกลงเอาไง ปลาอะไร
โอ้ไม่รู้
ไอ้เก๋าเปล่านี่ไงโหยกูเราควาย
โอ้โห ไอ้เบาๆเบาๆเฮียเดี๋ยว
หวานหน่อยก็บอกแล้วว่ามันใหญ่
เราเฮียอะไร โอ้โหเราเฮียแม่งแจกตะเกียบไอ้
กูเราควาย
แม่งแจกตะเกียบ
กูเราควาย
โอ้ยแล้วแม่กูว่าเฮียก็โอกาสมึงต้องโอกาสทีเดียวให้มันหมุนมานะแต่กูช้อนเป็นอยู่แล้วล่ะ
เมื่อกี้มันก็วิ่งอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยแล้วมันมีตะกั่วท้ายด้วย
เออนี่ ให้ให้ให้มันเหนื่อยก่อนมันมันไม่เหนื่อยมันก็เหนื่อยอ่ะมึงงัดมาเลยงัดหัวเราะ
โอ้นี่เหี้ย
โอ้ยกูเราควาย
เดี๋ยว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 เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่างงัดนะ
อันเนี้ย อันเนี้ยควายจริง
เออเอามาหมุนมาหมุนมาโอ้โห
โอ้โห
กูช้อนโอ้ยไอ้เหี้ยมันแดกเหี้ยอะไร
เหี้ยเหี้ย
โอ้โห
เต็มสวิงค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยเอาเนี่ยเอาเอาให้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 เสียเขาเนียบหน่อยให้เสียเขาเนียบหน่อย
โอ
นี่เอาไหนนี่นี่นี่
้ย
มางี้มางี้ หันปักปักคันก่อนปักคันก่อน
ต้นทุนกูสูงไอ้สัส
เดี๋ยว
ไปตัวเดียวกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
มาหน่อย
เนี่ยจะให้เสียงเอามาแผ่นแผ่นใส่นี่นิดนึงแล้วก่อนนะแป๊บนึงนะ
ไม่ได้แล้วมันต้องใช้คันจิกตกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้แล้ว
มาสเตอร์จิกแล้วนี่นี่นี่ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเสียหันมานี่โอ้ยกูเราควายคลองด่าน
ต้องเปลี่ยนเฮ้ย
ร้องโดนจนได้อะเขาบอกก็อยากโดนโดนจนได้กูเราควายคลองด่านครับ
เดี๋ยวสั่ง
ดูกำลังจะกินข้าวครับกินข้าวอยู่
เฮ้ยไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้าขาดไปเลยขาดเอ้ย
เนี่ย อ้าวขาดไปเลย เฮียขาดไปเลยอ้าวหลุดไปเลย
เฮียหลุดไอ้สัส เฮีย
ปลากินรอบลำหลุดอีก
อะไร
หลุดกับขาด
โอ้โห
ปลาใหญ่ด้วยนะ มันไม่ใช่เพราะว่าผมว่าเป็นกุเรา
เฮีย
โอ้ดูนก ปลาไล่ต้อนนี่นี่ท้ายเรือเห็นไหมนี่ลงตบปลาขึ้น น้ำเดือดเลย นกลงตบ โอ้โห ดูครับโนโนโนตุ่มตุ่มตุ่มนี่นี่ขึ้นขึ้นโอ้ยขึ้นเดือดเลยท้ายเรือนี่นี่โอ้ยข้างเรือเลยนะจุบจับจุบจับจุบจับเลยนี่ โอ้ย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  น้ำเดือดอะ น้ำยังเดือดอะดูนก ปลาไล่ต้อนขึ้นมานกกินเออดีเว้ยโอ้โหดู นกเพียบ
แล้วอุ้ย
อ๋อในสายเก่งนอนเอากุ้งแม่กระโดดอยู่นู่นน่ะกุ้งนั่นน่ะ กุ้งว่ายดุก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 ไปนู่นแล้ว
โอ้ย
เอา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 
อ่า นี่ไม่ให้ไม่ให้ค่อยอ่อยออกอะ ลอกแม่งไม่ค่อยดีแล้วมั้งเนี่ยสัตว์
นั่นแน่
ปิดขนาดนี้
เออสงสัยสงสัยจะอัดวิดีโออีก
แม่งยังออก ทั้งแม่งปิดขนาดนี้แม่งยังออกไอ้เหี้ย ก็
สงสัยจะอัดวิดีโออีกแล้ว
ใช่เนี่ย
รออะไรอ่ะ
เนี่ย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 ดูโอ้โหก็บอก
รออะไรอ่ะ
กู
แล้วว่าก็ลมมันเบาอะ
ว่าแล้วมันโชว์แน่ๆเลย
ลมมันเบาแล้วเรือมันว่างไอ้เหี้ยเรารออะไรกันนะ พูดไม่ฟังกันอะ
เช้ากูยังกูยังเครียดกับมึงเลย
เออ ปลาดีๆไม่มา <laughs> พอปลาพอปลาไม่ดีแล้วจองกันลืมลำลืมลำเลย
โอ้กูละเซ็งหรือเปล่า
เออผมก็งงอ่ะ เราก็ประกาศบ่อยๆว่า ไม่รู้จะพูดยังไง
มันอยู่ที่ลึกมันต้องดูไม่จะนางด้วย
เออออกเองแม่งเลยจบ แล้วเดี๋ยวก็ดราม่าอีกออกเองตัวดีอีกโอ้
เออ
ชีวิต
ตกเอาเองก็ได้ตังค์มา
เออเนี่ยกูเรา
นี่พ่อพ่อกูเรา
กูเราควายเนี่ยเห็นว่าเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยกันทำไมกระโดดออกงั้นน่ะ
น่ะน่ะน่ะตัวสวิงตัวสวิง
อืม
เย้ ไอ้หนู
เฮ้ยระวังระวังระวังท้ายเรือระวังท้ายเรือ
ไอ้หนูมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หนูมานี่ไม่ไม่เป็นไร แม่กูเราผมเลี้ยงไว้อะผมต้อนมาเองนี่ไง นี่แฟบเอ้ย
โอ้โห
เอ้ย รู้จักกูเราควาย
สายสายใครสีแดงวะ
รู้จักกูเราควายไหม แต่สายเสียเปล่าเนี่ย สายเสียแหละเรียบร้อย
อืมตัวควายเหรอ
เอ้ย โดนเฮียโดนเว้ย
ไม่ใช่
เฮียก็โดนเฮียก็โดน
เฮ้ยแม่ง
ไม่ใช่นี่นี่นี่สายสายอะไรไม่รู้
ล่อ ล่อของแพงซะด้วยเหรอไอ้สัสกูนึกว่ามันจะรอดชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงล่อกุ้งร้อยหกเจ็ดสิบสัส เดี๋ยวกูจัดให้
กินกุ้งใหญ่แล้วเว้ย
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
สายใครไม่รู้
อ้าวแล้วตะกั่วหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขอขอขอสวิงสวิงเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอเคฝากถือหน่อย
ใจเย็นใจเย็นอ้าว
ฝากถือหน่อย
โอ้ยซ้าย
โอ้โหเนี่ยดูนะ
เร็ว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 
ไซส์จัมโบ้จัมแบ้เลยครับ
เล่นอะไรกัน
โน่นโน่นฝั่งนู้นก็กิน
เหี้ยอะไรไม่รู้สาย
ไอ้เหี้ยโอ้ย
จิ๊กอะไรไม่รู้สายแล้วโยกแล้วย้ายหมดเลยเอ้ยเบาเบาไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เบาเพิ่งจะรู้ตัวเนี่ยว่าปากติดเบ็ดเนี่ย ไอ้เหี้ย
พอหมุนเรือเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเลย
โอ้ยมันต้องเข้าเหลี่ยม เป็นไง
โหเหี้ยตายแล้ว
ถึงกับหมอมันต้องมีเหลี่ยม เหลี่ยมเขาเพิ่งจะรู้ตัวมั้งเนี่ยว่า
อะไรเนี่ย
ปากก็ติดเบ็ดไอ้เหี้ย
ตาย ตายแล้ว นู่นก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรอะทำอะไรเฮีย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยววนรอบนี้วน
ไวๆไปไวๆนี่มันกุเราควายนี่หว่า
วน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  ไอ้สัส อืม
เล่นอะไรไม่รู้เนี่ยดูส
เอ้ ยิขึ้นมาเถอะนะ
เออ
อ่าเสียเวลากูตกปลาตกพวกนี่นะขึ้นมาเถอะ เด็กเด็ก มันลั่นมันลั่นเอานะ
ใหญ่จัด
เอานะโอ้โห
คอมโบ
แหวกเข้า
โอ้ยนี่นี่เสียเสียวางงี้
คอมโบ
เสียเสียวางลงถังนี่ก่อนโอ้โห
โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่มึง
คนพ่อคนแม่กุเราควาย
เอ้ยถือสวิงแล้ว
นี่คลิปนี้ยังเอาลงตอนนี้ไม่ได้นะ
เออนะ
คลิปคลิปนี้ยังเอาลงไม่ได้นะ ต้องรอให้มันบางก่อน <laughs> รอให้ตัวบางก่อนไม่งั้นเรือเต็มไปหมดเลยโอ้ย
เดือดร้อนเดือดร้อนตะกี้ตะเกียบกูเละเทะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
กระโดงลุกที
ใส่ถังใส่ถังโอ้ยตกใจหมดเลย
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
ตกใจหมดเลย
มันอะไรกันนะเนี่ย
เต็ม
ตายเก่ง
ทำไมอ่ะ
เอาแม่งไอ้ระเบิดระเบิดไปเลย
ครับ นี่ก็เข้าฝั่งนะครับมากับเสียเสียเบสของด่านแล้วก็เฮีย
อืม
เฮียโด่งของด่านมือหนึ่งวันนี้ก็
ของแท้ของแท้
บอกแล้ว เรือว่างนะครับนี่เรือว่างลมเบา ดู
เช็คหมายเหรอ
เช็คหมายไม่ไม่เช็คหมายล่ะหาลูกค้าแต่ลูกค้าไม่มี ลูกค้าไม่มาไปเอง
เอาจัดเลย
จัดแล้ว ครับดูปลา ดูปลา ในวันที่ประกาศตามหาลูกค้าแต่ไม่มีลูกค้า
ดูดิ
โอ้โหดูไซส์
อุ้ยโคตรพ่อมึง
นี่อะไรกันครับเนี่ย เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
นะ
นี
ขุด่มาเรื่อยๆ
ใส่ถุงใส่ถุงมือหยิบกันเลย ใส่ถุงมือหยิบกันเลยทีเดียวเชียว
ถึงมือนี่
อื้อหือ ยังยังไม่หมด จะต้องดัดจะต้องดัด ดัดตัวเขาหน่อย โอ้โหกูเราแว้น แว้นเวิ้นมาตบเสียหลักหมดอ่ะ
เอาหมด
นี่เก๋าครับ
เดี๋ยว
ไม่มีที่จะวางแล้วทีนี้
เดี๋ยวลงข้างล่างก่อนเดี๋ยวเอาบนถัง
อืมเดี๋ยววางบนถัง แว้นเวิ้นมาตบเสียหลักหมดอ่ะ เมื่อวานกูเราแว้นกินดีเมื่อวานกูเราแว้นกินอยู่แต่วันนี้เจอไซส์ใหญ่เลย ชัมโบ้ มันไปตามพ่อมาไงเฮีย
จริงป่ะเนี่ย
ใช่เมื่อวานลูกมันหาย วันนี้มันเลยไปตามพ่อมาบอกพ่อ พ่อไปจัดการให้ที
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ จนเป็นถุง
ไปเรียบร้อยโอ้ยปลาเก๋า ข้างอ่างเกยข้างปานก็มา โอ้ยตัวเป็นไง อุ้ยลูกฉันจะกินอะไรนะ
ฉันเก็บปลาเก๋า
ลูกฉันจะกินปลาเก๋า
เป็นอยู่อย่างเดียวด้วย
จัดไป ปลาเก๋า
กินเป็นอย่างเดียว
โอ้ยกูเราแว้น แว้นแว้นเว้นมาตบเสียหลักหมดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห แว้นเว้นมาตบเสียหลักหมดอ่ะ
โอเค
เอาไปเดี๋ยวถ่ายให้
แว้นเวิ้นมาตบเสียหลักหมด
ไปไปไป
วันนี้
สวยสวย
ไปไปนั่งเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้
เออซ้ายขวาเลย
ไปเลย
อุ้ยถ่ายเลยถ่ายกันเลยผม
เออเขาไม่เอาแล้วถ่ายเยอะแล้วรูปก็เยอะแล้ว
เอ้า
เขาเบื่อปลากุเราข้าแล้ว
อืม
เห็นไม่ถ่ายลงเฟซหน่อยเหรอ
เอาดิ
ไอ้เองเนี่ยเราก็เอาโทรศัพท์มาดิแล้วได้ถ่าย
เออ
บอก
ให้
นั่งเลย
เมียมาตกปลาโถ
หนีเมียมาตกปลา
หืม สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกตัว ทำอะไรกันครับเนี่ย
เอาไปตรงนู้น นั่นน่ะไปตรง